ทุเรียนกลิ่นหอมมากบอกเลย ปอกทุเรียนด้วยไขควงนะฮะ เอาเลยไหม เราจะเอากันเลยไหม ตรงรูตูด <laughs> วู้นอสสึจ้า นอสสึจ้า นอสสึจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมนอสสึจ้านะฮะ เป็นไงกันบ้างฮะทุกคนสบายดีกันนะครับ วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวอะไรฮะ จะมาทำการปอกทุเรียนให้ทุกคนดูฮะ จริงๆเราก็เตรียมมาแล้วนะฮะ นั่นก็คือสิ่งนี้ครับ ทุเรียนกลิ่นหอมมากบอกเลย จริงๆมันแบบว่าสุกมากแล้วนะ เวลาทุเรียนสุกเนี่ยมันจะแตกมั้งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่คือมันเริ่มมีรอยแตกแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู ก็คือก็มันเริ่มสุกแล้วนะ อันนี้ทุเรียนที่น็อตมีมานะฮะเขาฟังเสียงกันยังไง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาฟังเสียงกันยังไงนะ แต่เคยเห็นเวลาเขาเช็คทุเรียนว่ามันสุกยังเขาจะเคาะ จริงๆเสียงมันก็ดู นุ่มๆ แน่นๆ บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> แต่ก็นั่นแหละคือจริงๆเรื่องมันมีอยู่ว่าพ่อน็อตอ่ะเขาส่งคลิปมาในกลุ่มนะ เป็นคลิปแบบว่าวิธีการปอกทุเรียนด้วยไขควงนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็เตรียมมาแล้วนะฮะ มันเป็นไขควงธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าในคลิปเนี่ยคือเขาปอกไขควงแบบง่ายมากทุกคน คือเขาแค่ไม่ใช่ปอกไขควง <laughs> เขาปอกทุเรียนด้วยไขควงง่ายมาก เขาแค่เอาไขควงเนี่ยเสียบเข้าไปนะ แล้วเขาก็แบะออกมาแล้วมันก็แบบง่ายมาก เหมือนกับทำได้ง่ายๆเลยนะ ปกติวิธีการที่น็อตปอกทุเรียนเนี่ยจริงๆแล้วง่ายกว่าการใช้ไขควงเลยนะ ปกติน็อตใช้แม่ปอกทุเรียนนะ <laughs> ให้แม่ปอกให้นะ เราก็กินทุเรียนเลยนะ เอาจริงเกิดมาในชีวิตน็อตไม่เคยปอกทุเรียนเลยสักครั้งนะ นี่เป็นครั้งแรกที่น็อตจะมาปอกทุเรียนให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ เพราะว่าพอพ่อน็อตดูคลิปนี้ใช่ไหมพ่อน็อตก็เลยส่งเข้ามาในไลน์กลุ่ม แล้วพ่อก็บอกว่าน็อตเอาไปทำคลิปสิ เราก็ฮ่อจัดไป <laughs> เอาเลยไหม เราจะเอากันเลยไหม หมายถึงเอาไขควงไปเสียบทุเรียน หมายถึงเอาไขควงไปเสียบทุเรียนไหมโอเค ก่อนอื่นก่อนที่จะทำการรีวิวเนาะขอถ่ายรูปแล้วก็อัพสตอรี่หน่อย เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราสามารถปอกทุเรียนด้วยไขควงได้หรือไม่ <laughs> ควรจะปอกแบบใกล้ชิดนะฮะ เราเอากล้องอีกตัวหนึ่งมาดูนะ เราจะได้เห็นกันด้วยว่าเราปอกจริงๆนะครับ โอเค จริงๆตอนนี้กลิ่นมันหอมมากเลยนะ เพราะว่ามันแตกแล้ว แล้วคือหิว หิวทุเรียนมากนะฮะ ไม่รู้มีใครเคยเห็นกันบ้างไหมนะว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยเห็นนะว่าวิธีการปอกเนี่ยมันทำยังไง ซึ่งเดี๋ยวมาลองดูกัน เขาบอกว่ามันจะไม่เลอะด้วยนะ เออใช่ ก่อนที่จะปอกเนี่ยเราก็ต้องทำการฆ่าเชื้อก่อนนะฮะ ด้วยการใช้แอลกอฮอล์ที่เราเตรียมไว้นะฮะพ่น อ่าไม่ให้มันสกปรกนะเพราะฉะนั้นเราก็สะบัดสะบัดให้แห้งนิดนึงนะฮะได้จริงป่าวะ <laughs> จริงแล้วก็ไม่รู้มันทำได้ไหมอย่างเงี้ยอ่ามันแห้งแล้วแหละแอลกอฮอล์มันแห้งไวนะฮะแล้วเราก็จับอีกรอบทำไมโอเคเอาใหม่ <laughs> อะไรของมึงโอเคเพื่อความสะอาดนะฮะทุกคนช่วงนี้โควิดกำลังมาแรงแล้วก็พ่นมือเราด้วยไหนๆก็ไหนๆละพ่นได้หมดเลยตอนนี้กูพ่นได้หมดเลย โอเคพร้อมแล้วครับปอกทุเรียนด้วยไขควงเริ่มได้มันจะมีตูดมันนะตูดมันอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าให้จิ้มเข้าไปตรงตูดเนี่ยตรงรูตูด <laughs> ตรงรูตูดมันนะฮะหมายถึงรูตูดทุเรียนวิวิทุกคน มันจิ้มได้ว่ะมันจิ้มมันจิ้มแบบมันคือมันจิ้มได้นะเป็นรูอ่ะมันเป็นแบบ วู้ วิง่ายกว่าที่คิดว่ะมันจิ้มเข้าไปได้เลยนะแล้วก็แหวกอ๋อแหวกเป็นอย่างนี้ โอเละเรียกได้ว่าไขควงนี้เต็มไปด้วยทุเรียนนะ ใครบอกว่าไม่เลอะนะอุ้ยเลอะนะเราว่าจิ้มข้างๆน่าจะดีกว่านะรู้สึกว่าจิ้มข้างๆแบบเหมือนเอามีดใช้แทนมีดอ่ะมันก็จะปอกได้ <laughs> ไส้มันออกมาแล้วว่ะ อุ้ยยากเหมือนกันนะนึกว่าจะง่าย เห็นในคลิปคือง่ายมากอ่ะ โอ้ได้แล้วทุกคน โอ้โหกลิ่นหอมมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างแรกเลยนะฮะต้องเอาจานมาวางไว้ก่อนเพื่อความสวยงามนะครับเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห สรุปกูใช้มือแกะนี่แหละไม่ได้ใช้ไขควงหรอก <laughs> จริงๆเราว่ามันก็คือใช้อะไรก็ได้ที่แหลมๆนะแล้วก็แข็งๆอ่ะจิ้มเข้าไปที่ตูดแล้วก็ง้างมันออกมาคือไม่ต้องใช้มีดสับให้มันออกมาไงคือจิ้มแล้วก็แหวกให้มันออกมานะคือมันก็จะได้เป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบสวยๆอย่างนี้นะแล้วก็ว้าวทุกคนสวยมากแล้วก็สุกกำลังดีเลยนะฮะอันนี้ อืมอร่อย ความสุขของการปอกทุเรียนนะฮะเราก็จะได้กินชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะของมันเราควรจะหักก้านนะเพราะว่ามันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ้าจิ้มมือ <laughs> โทษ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 จิ้มมือนะฮะเราต้องหักก้านก่อนนะมันจะได้แกะง่ายๆนะออกมาเนี่ยโอ้โหทุกคน มันสวยมากมันแบบดูดินี่ชิ้นเศษๆอย่างนี้นะเราก็กินได้นะ อืมอร่อย บอกเลยว่าฟินนะฮะไม่ได้ฟินที่แกะได้นะฮะฟินที่ได้กินนะครับทุกคนคือมันเยอะมากอะหนึ่งลูกเนี่ยดูดิ นี่ยังไม่หมดนะนี่เพิ่งครึ่งลูกเองนะแล้วเราก็จะใช้มือแหวกต่อไปสรุปก็คือ โอ้ ทุกคนฮะดูมือนะดิ ตอนนี้มือเป็นกลิ่นทุเรียนแล้วก็มีเป็นรูเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> ชีวิตเฮ้ยทำได้ว่ะเราใช้ไขควงในการแกะได้นะทุกคนจริงๆมันก็โดนนิดหน่อยนะแบบมันโดนไส้มันนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะมากนะฮะเพราะเปลือกมันหนานะมันเลยสามารถแกะได้ง่ายนะฮะสุดยอดไปเลยหมดแล้วหนึ่งลูกได้เยอะมาก แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ชาดา สุดยอดไปเลยครับ ปรบมือสิครับทุกคนรออะไร หืม เฮ้ยแต่ทำได้ว่ะทุกคน ไม่ได้ยากด้วยนะทุกคน แล้วก็ออกมาสวยงามนะฮะ น่ารับประทาน เราก็ทำการใดๆก็คือต้องกินนะทุกคน น็อตเลือกชิ้นเล็กๆแล้วกัน เพราะว่าน็อตจะเหลือไว้ให้ที่บ้านน็อตกินด้วยนะฮะ ไม่ได้กินคนเดียวนะ เดี๋ยวทุกคนจะแบบน้อยใจว่าเรากินคนเดียวหมด เพราะฉะนั้นก็ อืม อร่อยมาก สีเหลืองแบบกำลังแบบว่า แน่นๆอ่ะกำลังแน่นๆอ่ะทุกคน โอเคฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กับการปอกทุเรียนด้วยไขควงนะ เอาจริงๆทำได้นะทุกคน ไม่ยากเลย แล้วก็จริงๆไม่ต้องเป็นไขควงก็ได้นะ เป็นอะไรที่แข็งๆเนาะเดาว่าจริงๆตะเกียบก็อาจจะทำได้นะ เป็นตะเกียบแข็งๆหน่อยอะไรเงี้ย คือหลักก็คือเอาไขควงหรือของแข็งที่เป็นแท่งเนี่ย ของแข็งที่เป็นแท่ง <laughs> คือเอาเสียบเข้าไปที่รอยต่อของทุเรียนไง ไม่ว่าจะเป็นตรงข้อต่อระหว่างตูดมัน หรือว่าตรงก้านมัน จริงๆเนาะเดาว่าตรงก้านเนี่ยหักก้านออกมาแล้วก็ทำได้เหมือนกันนะ คือแทงเข้าไปแล้วก็งัดออกมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเริ่มมีรอยแตกแล้วคือเราก็ใช้มืองัดดึงได้แล้วไง มันก็ไม่ยากแล้ววันนี้ฮะ ส่วนใครที่อยากเห็นคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ รอดูว่าจะเป็นคลิปอะไรนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะฮะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปนะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
กดติดตาม กดติดตาม กดติดตาม
อืม ไปได้แล้ว รออะไรกัน บ๊ายบาย